เกิดมาแล้วต้องทำงาน ไม่ทำไม่ได้ เพราะสภาพของสังขาร มันย่อมเคลื่อนไหว ไปมาอยู่อย่างนั้น เหมือนอย่างเครื่องยนต์กลไกต่างๆถ้าซื้อมาแล้วจะมาเก็บไว้ นานๆจะเอามาใช้ทีหนึ่งเนี่ย ไม่ได้แล้วสตาร์ทไม่ติด มันฝืด เครื่องขึ้นสนิม อันร่างกายของคนเรานี่ก็เหมือนกันอย่างนั้นเนี่ย ถ้ามีแต่จะนั่งนั่งนอนนอนอยู่อย่างเดียว ไอ้เลือดลมมันก็เดินไม่สะดวกบัดนี้ เพราะมันผิดกฎธรรมดา ก็ย่อม เจ็บป่วย ถึงซึ่งอาพาธ โรคภัยเบียดเบียน เหตุดังนั้นน่ะ เราจึงต้องได้เปลี่ยนอิริยาบถ อยู่เสมอ ข้อวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้ หมู่นั้นลองพิจารณาดู ก็มันเป็นอุบายเพื่อให้ ผู้ปฏิบัติตามนี้ได้ ออกกำลังกายกำลังใจ ไปพร้อมๆกัน เช่นเดินจงกรมอย่างนี้นะ อันนี้ก็เพื่อ ออกกำลังกายให้เลือดลมมันเดินสะดวก เพื่อไม่ให้มันติดขัด แล้วก็ทางจิตใจ เมื่อนั่งสมาธิมันสงบไม่ค่อยได้ เอาลองใช้อิริยาบถเดินดู บางทีเดินจงกรม มันสำรวมจิตได้จิต สงบลงก็มี บางทีก็ใช้อิริยาบถยืน ก็ ยืนเพ่ง ความรู้สึกอันนี้บางทีมันก็สงบลงได้ อย่างนี้นะ ดังนั้นการทำความเพียร พระองค์เจ้าจึงได้ ทรงแสดงว่า เป็นอากาลิโก ไม่อ้างกาลอ้างเวลา เรียกว่าการทำความเพียรนี่ ต้องอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่นี่ทั้งนั้นเลย คือเพียรสำรวมใจ ของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดี ตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัย ตามธรรมดาจิตใจคนเรานี่มันไม่ค่อยตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณเหล่านี้ มันมักจะถูกกิเลสนั่น ผลักดันให้คิดส่งสายไป ในที่ต่างๆ อันไม่เป็นประโยชน์ เป็นไม่เป็นแก่นเป็นสารอะไรนั่นน่ะมันชอบคิดเหลือเกินนะ ไอ้ตอนที่มันจะมาฝึกจิตให้คิด ไปในทางที่มันจะเป็นสาระประโยชน์ แก่ตนและผู้อื่นนี่ มันกิเลสมันจะไม่ยอมไม่คิดง่ายๆถ้าไม่ผ่านด่านของกิเลสเสียก่อน มันจะ คิดไปไม่ได้เลย ดังนั้นอย่างเช่นว่าการเจริญสมถะเบื้องต้นนี่นะ เราตั้งจิตมุ่งว่าจะให้จิตสงบลงอย่างนี้ เมื่อมันมีนิวรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมากั้นกลางไว้ แล้วพอดี มันก็ สงบลงไปไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ย วันนี้ก็ต้องต่อสู้กับนิวรณ์ อย่างใดอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้น ต้องเพ่งละมันเรื่อยไปอย่างนั้นนะ เมื่อนิวรณ์เหล่านั้นดับลงไปแล้ว จิตมันจึงค่อยดิ่งลงไปสู่ความสงบได้ นี่มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงว่า เกิดมาในโลกนี้แล้วนะมันต้อง มาต่อสู้ กัน ระหว่างความดีกับความชั่ว เมื่อบุคคลมาเห็นโทษแห่งความชั่วแล้ว เช่นนี้ก็เพียรพยายาม ละความชั่วนั้นออกจากจิตใจ เรื่อยไปไม่สะสมให้มันมากขึ้น นี่แหละ แก่แล้วมันก็ไม่อยากจะหนีจากจิตใจนี่ เพราะว่าใจได้สั่งสมมันมานาน ดังนั้นเราจึงต้องได้ ออกแรงและ ต้องได้ทำความเพียรเด็ดเดี่ยวเข้าไป นั่งภาวนาอย่างนี้ ก็อธิษฐานใจลงไปสละ ชีวิตเพื่อความสงบ ถ้าจิตนี้ไม่สงบตราบใดเราจะไม่ออกจากสมาธินี้ ร่างกายนี้มันจะแตกกระดับก็แล้วแต่เรื่องมัน นี่เรียกว่าทำความเพียรเด็ดเดี่ยว เมื่ออธิษฐานใจเรานั่งลงไป เมื่อนี้ ทำความเพียรไป ใจมันสงบลงไม่ได้เอาไม่ได้ก็ช่างมันจะเราจะไม่ออกจากสมาธินี้ มันเจ็บมันปวดก็อดก็ทนเอา เมื่อนี้เมื่อ สัจจะของเรามันเข้มแข็งพอแล้ว เมื่อนี้มันก็เอาชนะกิเลสอันมันรบกวนจิตใจให้ฟุ้งซ่านนั้นได้ เมื่อกิเลสนั้นมาระงับลง จิตมันก็รวมลงเป็นหนึ่งได้อย่างนี้นะ นั่นเพราะฉะนั้นจึงว่าการทำความดีอะไร ถ้าหากว่าไม่เอาชนะความชั่วเสียก่อน ความดีนั้นก็เกิดขึ้นไม่ได้ มันก็เป็นอย่างนั้น ต้องให้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าการทำความดีนี่มันจะสบายไปเรื่อย มันจะไม่มีอุปสรรคอะไร อันนั้นเข้าใจผิดไป ก็มันมีกิเลสนี่แหละเป็นศัตรูของกุศลคุณงามความดีต่างๆบุญกุศลมันจะ นำดวงจิตนี้ให้พ้นทุกข์ไปโดยลำดับ บาปมันจะหน่วงไว้แบบนี้นะมันจะไม่ให้พ้นทุกข์ไป บาปนั่นมันเป็นสายของความทุกข์ มันเป็นอย่างนั้น ดังเช่นพระองค์ ประทับนั่งบนบัลลังก์ในคืนวันจะได้ตรัสรู้ในปฐมยาม พระองค์จะพยายามทำใจให้สงบให้บรรลุฌาน ไอ้มารมันก็มารบกวนนะ ในขณะนั้นจิตของพระองค์ก็ลงไม่ได้ ก็ต้องสู้กับมารอยู่นั้นไปก่อน ถ้าว่าเป็นธรรมาธิฐาน ก็ได้แก่นิวรณ์ห้านี่เองแหละ แต่นิวรณ์ห้าของพระองค์นะมันยิ่งใหญ่กว่า คนธรรมดาสามัญ เพราะฉะนั้นมันจึงปรากฏเป็นนิมิต ว่ามีพุ่นพญามาราธิราช กับบริวารนั่นยกกองทัพมา มาขับไล่พระองค์ให้เสด็จหนีจากแท่นบัลลังก์ นั่นแหละแล้วพระองค์ไม่ยอมหนี ก็โต้กันกับพญามาร พญามารก็ถามว่า ถ้าแท่นบัลลังก์นี่เป็นของของท่าน ท่านได้สร้างมาแต่เมื่อไรใครเป็นสักขีพยาน พระองค์ก็นึกว่าในที่นี้ไม่มีญาติวงพงษา มิตรสหาย อะไรที่จะมาเป็นสักขีพยานให้เราได้เลย มีแต่บุญบารมีที่เรา ได้สร้างมาแต่อเนกชาตินี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า บุญบารมี ที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาแต่อเนกชาติ จนถึงปัจจุบันนี้หากมีจริง ก็ขอให้แสดงบทบาทออกมา ให้เป็นสักขีพยาน แก่ข้าพเจ้าในบัดนี้ นั่นแหละ ทันใดนั้น แม่นางธรณี ก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเป็นรูปผู้หญิง ผมยาว ก็ กราบทูลพระองค์ว่าข้าพระองค์นี่แหละ เป็นสักขีพยานให้พระองค์ ตั้งแต่เมื่อพระองค์สร้าง บารมีมาในสงสารที่ ปรารถนาให้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านะ พระองค์ได้ทำบุญทำทานอะไรมันก็ได้หลั่งหล่อน้ำทักขิโนทกลงสู่พื้นดิน อันนี้ เหมือนกับน้ำในมหาสมุทรทะเล หรือมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทะเลอีกซ้ำหมายเอาน้ำพระทัยที่เปี่ยมไปด้วยบุญบารมี นั่นแหละ ดังข้าพระองค์จะ แสดงถวายในบัดนี้ ครั้นแล้ว นางธรณีก็บิดมวยผม น้ำก็หลั่งไหลออกจากมวยผมของนางธรณี ไหลอย่างรุนแรงอย่างแรงจริงๆ ท่วมท้นพญามารและเสนามาร ตั้งตัวไม่ติดเลย น้ำมันก็ซัดเอาไปสู่ขอบจักรวาลนู่น ตกลงว่าพญามารพร้อมทั้งเสนา ก็เป็นอันว่าพ่ายแพ้ต่อ พระบารมีธรรมของพระองค์ เช่นนั้นแหละต่อจากนั้นน่ะ เมื่อนิวรณ์ห้ามันระงับลงไปแล้ว จิตของพระองค์จึงสงบลงบรรลุฌานลงไปโดยลำดับ จนถึงจตุตถฌาน เมื่อถึงจตุตถฌานแล้วพระองค์ก็ ทรงเจริญวิปัสสนา ทรงระลึกชาติหนหลัง ก็ได้ตรัสรู้บุพเพนิวาสานุสติญาณ ทรงระลึกชาติหนหลังได้ ตั้งแต่ชาติที่ เป็นพระสิทธัตถะราชกุมารคืนหลังไป คณนานับไม่ถ้วน พระองค์ต้องการจะรู้ไปถึงไหนก็รู้ไปถึงนั้น เพราะพระองค์เที่ยวเกิดเที่ยวตายสร้างบารมีมา ในสงสารนี่นานตั้งสี่อสงไขยปลายแสนมหากัป กลัวว่าบุญบารมีนั้นจะเต็มบริบูรณ์ อันนี้แหละให้พากันคิดพิจารณา ว่า ในการที่เราจะ เอาชนะกิเลสตัณหา ได้อย่างสบายสบายโดยไม่ต้องได้ ต่อสู้กับความชั่วอะไรเลยอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้า ผู้มีบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ถึงปานนั้นนะ พระองค์ก็ยังต้องสู้กับมาร และเสนามารเอาซะอย่างเต็มที่เลย เรียกว่าพระองค์สู้ด้วยพระบารมีธรรม ไม่ได้สู้ด้วยอาวุธยุทธภัณฑ์อย่างอื่น อย่างนี้ เมื่อเราเข้าใจกันอย่างนี้รู้อย่างนี้แล้ว เรามาบำเพ็ญทางจิตใจ หากว่ามารคือกิเลสมันมารบกวนเข้าไป เราก็ต้องนึกถึงบุญบารมี นึกถึงคุณพระรัตนตรัยที่เราได้เคารพนับถือบูชา บุญบารมีที่เราได้กระทำบำเพ็ญมา นั่นขอให้มา เป็นกำลัง ใจของข้าพเจ้าในบัดนี้ อย่าให้ใจข้าพเจ้าอ่อนแอท้อแท้ ในการที่จะ ภาคเพียรเพ่งพินิจละกิเลสตัณหาออกจากจิตใจนี้ ถ้าหากว่า ผู้ใด นึกถึงบุญถึงคุณ อย่างนั้นถ้าบุญบารมีตนได้ทำมาจริง คุณพระรัตนตรัยตนได้เคารพนับถือจริง เช่นนี้บุญคุณนั้นก็จะมาเป็นกำลังใจ ทำให้จิตใจเข้มแข็งขึ้น ไม่ย่อท้อ เมื่อไม่ย่อท้ออย่างนี้แล้วก็ มันก็เอาชนะมาร คือกิเลส อันเป็นเครื่องรบกวนจิตใจให้สงบลงไม่ได้นั่นนะ ให้ระงับไป นี่ ดังนั้นให้พากันเข้าใจ เราต้องเชื่อบุญเชื่อคุณ มันถึง มีกำลังใจใจจึงเข้มแข็ง ถ้าหากว่าเราไม่ยึดเอาบุญเอาคุณเป็นที่พึ่งไว้ อย่างมั่นคงแล้ว มันก็อุปมาเหมือนอย่าง ตำรวจทหาร ซึ่งไปต่อสู้กับข้าศึกไม่มีอาวุธอะไรติดตัวอย่างนั้นแหละ อย่างนี้แล้วก็ ข้าศึกมันก็สามารถที่จะทำลายชีวิตของ ทหารนั้นได้ เพราะไม่มีอะไรป้องกันตัวเลย ก็ต้องก็ต้องพ่ายแพ้ต่อข้าศึกไปได้แน่นอนนะเป็นอย่างนั้น อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ หากว่าเรา ใจของเราไม่เชื่อในบุญในคุณ ไม่ทำความยินดีพอใจ ในบุญในคุณให้มากๆอย่างนี้นะ ใจนี่มันก็อ่อนแอ มันก็สู้อำนาจของกิเลสไม่ได้ กิเลสมันก็ปูนปั่นเอา จิตใจก็ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป ดังนั้นเนี่ยอย่าพากัน ละเลยบุญกุศลความดีที่เราทำมา เราต้องรวบรวมมาไว้ในใจของเรานี้หมด มันบุญกุศลคุณพระรัตนตรัยนี่ ไม่มีที่อยู่หรอก นอกจากจิตใจนี้แล้ว อยู่ในจิตใจของคนเรานี่แหละ ถ้าหากว่าคนในโลกอันนี้นะ หยุดนับถือซะแล้ว คุณเหล่านี้ก็ย่อมหายไป เป็นอย่างนั้น หายไป ถ้าคนยังนับถืออยู่ตราบใดก็มีอยู่ตราบนั้นแหละ คุณแก้วสามประการนี่ บุญกุศลที่บุคคลแต่ละคนได้ทำมา เช่นอย่างว่าเราเกิดมาชาตินี้นะ เราได้ ทำบุญกุศลมาแต่เมื่อไร ทุกคนก็ต้องรู้เรื่องของตัวเองแหละ ไปเริ่มมีศรัทธาทำบุญทำทาน มาแต่เมื่อนั้นเมื่อนี้ นั่นแหละ เราได้ตั้งใจรักษาศีลมาแต่เมื่อนั้นเมื่อนี้ นี่ก็รู้ไม่ได้รักษา รักษาบ้างไม่รักษาบ้างก็รู้อย่างนี้นะ นั่นแหละให้พากันทบทวนดูความดีของตัว ให้มันได้ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็อยู่มีไม่มีที่พึ่งแหละขอให้เข้าใจ เราจะเอาอะไรเรามาเป็นที่พึ่งบัดนี้ลองคิดดู เราจะเอา พระอินทร์พระพรหมที่ท่านกล่าวกันไว้หมดนั้นหรือมาเป็นที่พึ่ง ไม่ทราบว่าพระอินทร์พระพรหมอยู่ที่ไหน เพียงแต่ว่านึกลมๆแล้งๆไป ส่วนบุญกุศลความดี ที่เราทำมานี่ เราระลึกได้อยู่นี่ ว่าเราได้ทำบุญทำทาน มาแต่เมื่อไรนี่เราก็รู้ตัวของตัวอยู่อย่างนี้นะ เราได้รักษาศีล มาแต่เมื่อไรก็รู้อย่างนี้นะ ไอ้เราได้กราบได้ไหว้ น้อมน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย อย่างไรมาเราก็รู้นี่ นี่แหละเราระลึกถึงความดีที่เราทำมา นี่ มันจึงแน่นอนดีบะนี่ ไอ้ระลึกถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็น แล้วเราก็ไม่ได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นเลยอย่างนี้ มันก็จะมีน้ำหนักอะไรแล้ว นะ ก็เชื่อลมๆแล้งๆไปอย่างนั้น แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงไว้แล้วว่า พระพุทธเจ้าผู้สิ้นอาสวะกิเลส กับทั้งพระอรหันต์ ท่านผู้ละอาสวะกิเลสให้สิ้นไปตาม พระพุทธเจ้า และพระอริยบุคคล ลดหลั่นกันลงมาเหล่านี้แหละ เป็นผู้ประเสริฐในโลก เพราะท่านละกิเลสได้ อย่างน้อยเช่นพระโสดาบันอย่างนี้ อันกิเลสที่จะให้ท่านไปทำบาป ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมลัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีน ต่างๆหมดนี้ไม่มีแล้ว กิเลสเหล่านี้ท่านละขาดจากสันดานแล้วพระโสดาบันนะ คนธรรมดาสามัญยังละไม่ขาดนี่ เมื่อมันไม่ได้โอกาสก็ไม่ได้ทำบาปเท่านั้นเองนะ แต่ถ้าเมื่อ มีเหตุมาถึงเข้า ที่จะให้ทำบาปอย่างนี้มันทำได้อยู่ คนธรรมดาสามัญเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย มีแต่พระพุทธเจ้าและพระอริยบุคคล ทั้งสี่จำพวกนั่นแหละ เป็นผู้วิเศษในโลกเป็นผู้ทรงพระคุณ หาที่สุดไม่ได้ ไม่มีพระคุณอื่นยิ่งไปกว่าเลย นี่เราชาวพุทธเนี่ยมันต้อง พิจารณาให้รู้เห็นพระคุณ ทั้งสามประการนี้พิจารณาให้เห็น อำนาจแห่งบุญกุศลที่เราได้กระทำบำเพ็ญมา นี่ว่าว่ามีจริงอย่างนี้นะ บุญคุณนี่มีจริงเราได้ทำมา วันนี้มันเกิดขึ้นในดวงจิตของเราอยู่ เราไม่เชื่อสิ่งอื่นใดว่าจะเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์ให้แก่เราได้ เราเชื่อแต่บุญแต่คุณนี่แหละ อย่างนี้นะ ให้มันแน่นอนในใจลงอย่างนั้น การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะ ถ้าหากว่าเรา ไม่ได้ที่พึ่งอันประเสริฐอยู่ในใจ อย่างมั่นคงอย่างว่านี้แล้ว มันก็ย่อมพ่ายแพ้ต่อมารคือกิเลสบาปธรรมเรื่อยไปแหละ พอกิเลสบาปธรรมเกิดขึ้นในใจแล้วก็ รู้อำนาจแก่มันไป เช่นเมื่อความโกรธ เรื่องที่จะให้เกิดความโกรธมาถึงเข้าก็โกรธขึ้นมา ทันทีอย่างนี้นะคนไม่มีที่พึ่ง เป็นอย่างนั้น เมื่อเรื่องที่มา ยั่วยวนชวนให้เกิดความโลภ อยากได้อะไรต่ออะไรขึ้นมาอย่างนี้ก็ เกิดความอยากขึ้นอย่างท่วมท้นจิตใจ อืมอย่างนี้นะ อ้าวใครมา ยุให้หลงให้เมาไป ตามก็ไม่มีสติสัมปชัญญะหรือไม่มีปัญญาที่จะใคร่ครวญ ไอ้เรื่องที่เขามายุนั่นนะ ที่เขามาออกความเห็นให้ฟังนั่น เลยเชื่อตามๆเข้าไปเลยก็มีบางคนนะ เห็นว่าเอ๊ะผู้นี้พูดเก่ง ดูถ้าจะเป็นความจริงนะเรื่องที่เพื่อนพูดนี่นะ อย่างนี้ ตนเองนะไม่ได้เอาไปคิดไปใคร่ครวญอะไรเลย แล้วก็เชื่อตามเพื่อนไปทันที บางคนก็หลงไหลนับถือลัทธิอื่นไปทิ้ง พระพุทธศาสนาไปก็มีเยอะแยะ อันนี้แหละจึงได้ชื่อว่า ความเป็นผู้ได้ ตั้งอยู่ในความประมาท ไม่ภาคเพียรพยายามปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆ เหตุดังนั้นถึงไม่ได้ที่พึ่งอันประเสริฐในใจ เมื่อไม่ได้ที่พึ่งอันประเสริฐอย่างนั้นมันก็สู้อำนาจกิเลสไม่ได้ กิเลสมันก็จูงให้ไป ทำดีบ้างทำชั่วบ้างไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่ได้จูงให้ไปทำชั่วตลอดไปก็หาไม่ บางคราวมันก็ให้ทำดีไป เปิดโอกาสให้ทำความดีไป เวลาเราเผลอๆมันก็จูง ใจทำความชั่วพูดชั่วไป อย่างนี้นะ นี่แหละกิเลสนี่เพราะฉะนั้นคนเรามันถึงได้ นิ่งนอนใจจึงไม่ได้เห็นโทษของมันอ่ะ เพราะบางคราวมันก็ให้เกิด ความสบายใจนี่ ให้ทำกุศลคุณงามความดีไปได้เหมือนกัน อย่างนี้ แล้วทีนี้บางคราวมันก็เอาแหละลังแล้ว มันทำให้เกิดจิตเป็นอกุศลขึ้นมา ไปทำชั่วพูดชั่วไป อย่างนี้นะคนมันถึงไม่ได้เบื่อหน่ายต่อกิเลส ไอ้ผู้มีปัญญาทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น พระองค์จึงได้ทรงพิจารณาเห็น ว่า ไอ้โลกียธรรมนี่นะ มันเป็น กุปะธรรมโมเป็นธรรมอันกำเริบได้ เพราะว่ามันเป็นธรรมคู่อ่านี่แหละ ครั้นเมื่อทำความดีเข้าไป หน่อยหนึ่งความชั่วมันแทรกแซงเข้ามา เมื่อตนกำจัดความชั่วนั้นไม่ได้ มันก็ไหลไปตามความชั่ว พักหนึ่ง เอามีผู้ตักเตือนมีผู้นั้นเขาบอกรู้สึกตัวได้ เอากลับจิตมาตั้งมั่นอยู่ในความดีไป เผลอเผลอความชั่วมันก็จูงไปทำชั่วอย่างนี้นะ นี่แหละเพราะฉะนั้น ไอ้ทำกุศลอันเป็นส่วนโลกีเนี่ยมันจึงเป็นของไม่แน่นอน เพราะมันแทรกอยู่ด้วยกิเลส นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วท่านจึง ไม่ยึดมั่นอยู่ในกุศลความดีที่เป็นส่วนโลกีเท่านี้ ก็จึงพยายาม ขจัดสิ่งที่มัน ชั่วออกไปจากจิตใจนี่ ให้มันเหลือแต่ส่วนที่ดี เรามาเพ่งส่วนที่ดีคือบุญกุศลนี่เข้าไป กุศลผลบุญอันนี้มันถูกเพ่งเข้าไปมันก็หลอมหล่อ ตัวเองเข้าไปละเอียดประณีตเข้าไป เมื่อกุศลผลบุญละเอียดประณีตเข้าไปในจิตมันก็ละเอียดประณีตเข้าไปเท่านั้น มันเป็นอย่างนั้น นี่แหละไอ้จิตใจคนเรานี่นะ มันจะละเอียดประณีตลงไปได้นะ ก็เพราะเราละความชั่วทิ้งออกไปเสียก่อน เมื่อละความชั่วออกไป ได้แล้วอย่างนี้มีแต่ความดีเราก็ เพ่งพิจารณาความดีคือบุญกุศลมันก็ยังไม่ยั่งยืน เพ่งบุญกุศลนั้นเข้าไป ให้เห็นเป็นของไม่เที่ยงเป็นของเกิดของดับ ลงไปอย่างนี้นะ ไอ้บุญกุศลเหล่านั้น เมื่อถูก สติหรือปัญญาเพ่งเข้าไปอย่างนั้นแล้ว ก็อย่างที่ว่านั่นแหละ มันกำจัดกิเลสออกจากจิตใจนี้ไป แล้วกิเลสหรือบุญกุศลอกุศลโลกีมันก็ดับไป มันก็ยังเหลือแต่จิตอันบริสุทธิ์ นี่ตั้งมั่นอยู่ มันมันเหมือนอย่าง หมอเขาวางยาคนไข้นั่นแหละ เมื่อยาไปทำหน้าที่ขจัด โรคในกายของมนุษย์ให้หายไป ยาก็หมดฤทธิ์ไปตามกัน มันก็หมดสภาพไปตามกัน อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละบุญกุศล สติปัญญาเมื่อมันทำหน้าที่ ละกิเลสออกไปจากจิตนี่ได้แล้ว มันก็ดับไปพร้อมกันกับกิเลสนั่นนะ มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ยังเหลือแต่จิตอันบริสุทธิ์เท่านั้นเองนะ ขอให้เข้าใจ นี่แหละให้พึ่งพากันเข้าใจความหมาย ของการปฏิบัติทางจิตใจอย่างนี้ แล้วเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราภาวนาทีใดเราก็ให้มองเห็นบุญเห็นคุณ ตั้งมั่นอยู่ในใจของเราทุกครั้งเลย เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ เมื่อเมื่อมีบุญคุณตั้งอยู่ในจิตใจแล้วก็เพ่งจิตอันนั้นอยู่ ไอ้บุญคุณก็ช่วยรักษาจิตนั้นไว้ กิเลสทั้งหลายมันก็ครอบงำจิตไม่ได้ นั่นแหละ เมื่อเมื่อบุญคุณ เพ่งเข้าไปเมื่อจิตใจเพ่งเข้าไปมากๆเข้า บุญคุณนี่มันก็มีกำลังกล้าขึ้นอย่างนี้นะ มีกำลังกล้าขึ้นขจัดกิเลสนั้นออกไปจากจิตใจ บางทีกิเลสบางอย่างก็อาจจะถอนรากของมันออกไปได้เสียเลย นี่ที่ท่านเรียกว่าพระอริยบุคคล บางจำพวกนั้นก็ละกิเลส ขาดจากสันดานโดยเอกเทศ อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นน่ะเมื่อทราบอย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งความเพียร พยายามลงไป กิเลสในหัวใจคนเรานี่เป็นสิ่งที่ละได้ ถ้าหากว่าละไม่ได้พระศาสดาไม่ทรงแนะนำสั่งสอน ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้